กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผมต่อเนื่องกันเลยนะครับผมนะฮะแหมเกือบจะไม่ได้ มีพระใหม่มาลงคลิปเหมือนกันนะฮะวันนี้นะครับผมแต่ก็ยังโชคดีนะครับเมื่อวาน เอฟ ซี นะฮะในจังหวัดพิจิตรนี่แหละนะครับผมนัดเข้าไปดูพระที่บ้านนะครับผมอันนี้ว่าถือเป็นพระบ้านบ้านจริงๆเลยนะฮะเป็นป่านะฮะอายุสักน่าจะประมาณสักโอ้โห เกือบเจ็ดสิบได้นะครับผมนะฮะบอกไม่เคยเดินสนามไม่เคยอะไรเลยนะครับผม แล้วก็ไม่ใช่คนเก็บ <laughs> ไม่ใช่คนแบบชอบซื้อพระด้วยนะฮะ ชอบนะฮะแต่ไม่กล้าซื้อนะครับผม บอกบอกผมนี่ชอบพระทุกนั่นเลยนะแต่ไม่กล้าซื้อนะครับเพราะว่าเงินน้อยนะครับพอมีพระติดบ้านอยู่บ้างนะครับก็เลยให้ผมไปดูบอกว่าเผื่อจะแบบ แลกเปลี่ยนหรืออะไร กับพระที่ผมมีอยู่ได้นะฮะแต่พระที่ป๋าแกชอบเนี่ย ก็หมดแล้วนะฮะขายไปหมดแล้วนะครับผมก็เลย ไม่ได้แลกเปลี่ยนกันแล้วครับซื้อมาเลยนะฮะของป๋าท่านนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะฮะคือไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับป๋าครับนะฮะนี่ฮะ เป็นพระที่ส่วนใหญ่อันนี้บอกเลยว่าพระในบ้านของป๋านี้นะส่วนใหญ่ก็เป็นพระในจังหวัดพิจิตรแล้วก็เป็นพระที่แท้ทั้งนั้นเลยนะครับนะโดยสายตาสายตาผมนะเนี่ยเนี่ยเป็นเหรียญนะฮะเหรียญหนึ่งเนี่ยสองเมื่อวานห้ารายการนะฮะที่ไปได้ซื้อจากบ้านป๋านะแล้วก็ พระอุปคุตนี้ แล้วก็ปิดตานี้แล้วก็นี้นะฮะ เป็นมรดกตกทอดมาบ้างแล้วก็ได้จาก เพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยให้มาบ้างนะครับบอกปกติแกไม่ซื้อนะ ไม่ซื้อพระนะเพราะเป็นคนที่แบบ ไม่ซื้อไม่ขายอ่ะเอาพูดง่ายๆเหมือนกับคนมีสูงอายุนะครับก็ยึดถือเกี่ยวกับเรื่องแบบการซื้อขายพระนะฮะก็คือถ้าชอบอะไรก็จะแลกเปลี่ยนกันอย่างเดียวนะครับผมนะฮะ ก็ที่ว่าตัดสินใจไปนี้ก็เพราะว่าสองเหรียญสองเหรียญนี้เลยนะฮะเป็นเหรียญที่เก่ามากๆนะครับผมนะฮะแล้วก็นี่ฮะ อันนี้อันนี้แปลกๆมากเลยแกบอกว่า เนี่ย พ่อของแกแกบอกว่าเป็นมรดกทอดนะ พ่อหรือปู่หรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะเขาบอกว่าเขาได้มาจากแถวแถวบางคลาน อ่าผมก็งงเหมือนกันนะเออเนี่ยถามถามเข้ามาเนี่ยนะครับผมผมก็อยากทราบรู้ประวัติความเป็นมาของพระอุปคุตอันนี้เหมือนกันที่ว่าเราเล่นกันเป็นหลวงพ่ออิ่มเนี่ยนะครับก็แปลกใจเหมือนกันนะอันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะวิจารณญาณกันนะครับผมนะฮะ ไปดูของเก่ากันก่อนนะวันนี้มีใหม่อยู่ห้ารายการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารายการนะอันนี้เนี่ยปิดตานี่ทีเด็ดเลยนะเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะไปดูของเก่าอันนี้ก่อนเลยนะฮะเหลืออยู่รายการเดียวนะครับ เอฟ ซี นะฮะเป็นพิมพ์นิยม A นะพิมพ์นิยม A โบแดงจากมหกรรมงานประกวด จังหวัดสุโขทัยนะอำเภอคีรีมาศที่ผ่านมานะฮะมาต่อรองกันไม่โดนนะต่อรองกันไม่โดนนะครับ เอฟ ซี นะฮะหน้าใหม่พิมพ์หน้าใหม่ของวงการเลยนะฮะไม่ค่อยได้เจอกันหรอกครับนะเนี่ยนะครับเนี่ย รายการอื่นไปหมดแล้วเหลือเอานี้รายการเดียวนะครับ เอฟ ซี นะฮะมาต่อไม่โดนนะครับผม แข็งหน่อยแข็งหน่อยนะถือว่าฟอร์มจี๊ดจ๊าด กว่าทุกรายการเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ วันนี้เปิดที่ ห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะเปิดที่ ห้าพัน บาทนะครับ นี่ก็พอมีเรื่องราวมีนิทานนะมาเล่าให้ เอฟ ซี ได้ฟัง นะครับผมเกี่ยวกันเรื่องพระนี่แหละฮะก็ก็เล่าไปแล้วนะฮะ เจอคนโน้นคนนี้นะฮะครับผมอ่ะมาดู จอบเล็กนะจอบเล็กที่คนถามหากันเยอะมากนะคนถามมาราคากันมาเยอะมากนะเป็นเหรียญที่เรียกได้ว่า เดินเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับเหรียญนี้นะครับผม แล้วก็ห่วงตัดด้วยนะครับผม ก็เปิดไปแบบ ก็ไม่แรงนะแต่แบบต่อกันค่อนข้างขาดทุนเยอะเลยนะครับผมนะพอมีกำไรบางๆมันก็จะปล่อยนะครับจะออกนะองค์นี้นะครับผม นะนี่ นะ แต่ก็ยังแบบชอบฟอร์มไงชอบฟอร์มชอบเนื้อหานะฮะ ก็เลยแบบดึงๆไว้ก่อนนะเนี่ยดู หน้าตาเนี่ย นะ เอา สามพัน แล้วกันเหรียญนี้นะครับจอบเหล็กนะลงไปสองคลิปแล้วนะ ลงไปสองคลิปแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะ แล้วก็หลวงปู่ศุขนี่วัดคลองขอมนะฮะ พิมพ์หนุมานนะครับพิมพ์หนุมานนะฮะ เนื้อก็ปึ๊กๆอย่างนี้เลยนะครับอธิบายด้วยภาพกันเลยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวขยับไฟหน่อยนะครับ สุดจี๊ดเลยนะเนื้อออกแบบ ทองแดงออกทองแดงเถื่อน สำริดแดงอะไรประมาณนี้นะครับนี่ฮะ นี่ เคยเปิดเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะเอาไป สามพัน นะครับ เอฟ ซี นะ สามพัน นะครับ ก็หลวงพ่อเดิมนี่เคยลงไปแล้วนะครับผม พ่อเดิมวัดหนองหลวงนะเนื้อโลหะทองผสมนะไม่มีพรายเงินนะครับผมนะเขาก็จะมีสองเนื้อนะมีพรายเงินกับไม่มีพรายเงินนะครับผม เนื้อก็เหลืองอมเขียวนะครับเหลืองอมเขียวนะฮะใต้ฐานไม่มีจานนะฮะใต้ฐานเป็นแบบนี้เลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ใต้ฐานไม่มีจานนะครับนะฮะ เคยลงไปแล้วนะเคยลงไปคลิปเดียวนะครับตรงนี้นะครับหลวงพ่อเดิมนะ หล่อก็ถือว่าไม่สวยละเป็นเอกลักษณ์ของหล่อโบราณนะครับ เอฟ ซี นะฮะสวยมั่งไม่สวยมั่งนะครับผม เอา สามพัน นะครับเปิด สามพัน บาทนะครับผม นะฮะ ดูของเก่าก่อนเนาะแล้วก็มาดูองค์นี้นี่ลงกันทีๆลงกันทีๆเลยนะรับองค์หลุดจองเมื่อวานนี้นะครับผมพิมพ์นิยมนะเพราะว่าชอบมากนะพิมพ์ทรงน่ารักนะ น่ารักมากๆเลยน่ารักจมูกตรงนี้เลยนะพิมพ์นิยม A นะครับพิมพ์นิยม A นะครับ ชอบเนื้อหา นะครับพิมพ์ทรงดู สมส่วนน่ารักน่าใช้มากนะครับผม สมส่วนนะครับผมอ้วนลำน่ารักน่าใช้แล้วดูเนื้อหานี่แบบขยายให้ดูกันแบบเนี้ย เอฟ ซี นะ ดูเนื้อหาคาบเบ้าโลหะนะครับผมเนี่ย เนี่ยดูคาบเบ้านะครับผม สุดจี๊ดเลยนะครับผม นะฮะจริงคนถามกันเยอะมากจริงๆนะองค์นี้นะครับผม นะฮะ ไม่รู้ว่าเปิดถูกหรือเปิดแพงเกินไปนี่นะฮะดูเนื้อหานะครับผมจุดจ่ายตังทั้งองค์ชอบมากๆเลยนะดูแขนดูอะไรดูจุดเนี่ยจุด จ่ายตังพิมพ์ทรงนะดูรอยเชื่อมที่มือนะครับผมนะฮะ ตาพระอินทร์เห็นลางๆนิดๆนะครับผมเนี่ย เนี่ยพิเศษเลยคือเนื้อหานะเนื้อหาความเก่าเลยตรงนี้นะ ที่ว่าเรียกว่าดูง่ายๆเลยนะเป็นพระแท้ดูง่ายๆเลยนะครับผมนะ เปิดสงสัยเปิดถูกไปนะ วันนี้เปิด ห้าพัน แล้วกันนะครับ เอฟ ซี นะ องค์นี้ชอบเลยนะเดี๋ยวมีโอกาสมีงานเดี๋ยวจะเอาเก็บไว้ประกวดเลยองค์นี้นะครับเนี่ย ห้าพันนะครับ ของเก่านะครับผมอ่ะเหลืออีกองค์หนึ่งของเก่านะครับนี่ เคยลงไปแล้วนะครับลงไปน่าจะสองรอบแล้วนะครับนี่สองสามรอบแล้วนะครับผม ยังไม่โดนกันนะครับสำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาช่างชาวบ้านนะ เป็นช่างชาวบ้านแล้วก็เป็นพิมพ์แบบมีเอกลักษณ์นะครับเป็นพิมพ์มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ นี่ฮะ ดูคาบเขาคาบไข่สนงสนิมนะฮะ พิมพ์ทรงแหม จี๊ดเลยนะฮะผมไม่รู้เป็นไรนะชอบพระที่แบบ นอกพิมพ์แล้วก็เนื้อหาแบบเนี้ยนะฮะ นะครับเนี่ยสนงสนิมแบบนี้ความเก่าแบบนี้นะดูคลาสสิกนะครับเนี่ย บางทีดูเหมือนนะดูเหมือนตลกตลกนะพิมพ์นะแต่คือพิมพ์เขามีเอกลักษณ์นะแค่ว่าจะหนึ่งเดียวนะเราสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าไม่ใช่พิมพ์สากลหรอกแต่เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับแล้วเขาก็ส่ง ประกวดเนี่ยในพิมพ์ชาวบ้านนะครับพิมพ์ขี้ตาช่างชาวบ้านนะ เพื่อนช่างชาวบ้านไม่จำกัดพิมพ์นะครับเนี่ย ติดโบแดงมาเลยนะครับผม เอฟ ซี นะฮะโบแดงนะครับนี่ฮะ นี่นะครับผม เปิด ราคาเดิมนะ เปิด ห้าพัน นะครับผม มีใจเท่าไหร่ก็สวนกันมานะพระน่ารักแบบนี้นะครับผม พระน่ารักน่าใช้แบบนี้นะครับผม ถัดมานะครับก็เป็น อันนี้เป็นพระใหม่อีกหนึ่งรายการที่ยังไม่ได้ลงนะครับเพิ่งจะลงคลิปนี้นะครับห้วยเขนพิมพ์ต้อน่ารักน่าใช้แท้ดูง่ายสบายตานะ ใน ความรู้สึกของผมนะเป็นพระที่แท้ดูง่ายมากๆเลยนะฮะ ได้มาสี่องค์นะขายไปแล้วสององค์ตอนนี้เหลือสององค์นะครับเหลือสององค์เรียกว่าลงปุ๊บก็ขายได้ปั๊บแหละนะแต่ผมจะลง วันละองค์นะฮะและการแต่งการอะไรคือเขาเรียกผมเรียกว่าเป็นพิมพ์ต้อเหมือนกันนะแต่พระเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะถ้ามาเทียบกันแต่ละองค์นะครับ เอฟ ซี นะฮะไม่ว่าจุดตำหนิอะไรโน่นนี่นั่นนะฮะการแต่งตะไบนะครับเนี่ยนี่ก็เก่าเก็บนะ นี่ดูหน้าตาดูกระแสโลหะความเก่านะครับผม เนื้อหาพิมพ์ทรงมีคมบ้างไม่คมบ้างนะสี่องค์นะ แต่ว่าอันนี้ผมคัดฟอร์มที่สวยที่สุดแหละนะครับเอามานั่นนะ คือฟอร์มเนี่ยเขาก็จะคล้ายจาก คล้ายๆองค์แรกที่ปิดไปนะครับที่ปิดไปนะครับผมนะฮะ องค์ที่สองเมื่อวานนี้ก็เป็นเนื้อออกสำริดอมขาวๆนะครับส่วนส่วนตรงนี้เป็นเนื้อโลหะทองผสมแล้วก็ดูกระแสโลหะความเก่านะ เอฟ ซี นี่นะฮะเนื้ออมเขียวปัดเดินแล้วดูกระแสเนี่ย นะฮะความเก่าที่เกิดขึ้นยังไม่ได้เกิดขึ้นกันเรียกว่าโอ้ไม่ได้ใช้เวลาไม่น้อยนะกว่าจะ เกิดขึ้นแบบนี้นะครับเนี่ย นะ อีกหนึ่งองค์ที่ นำเสนอเลยนะครับ เอฟ ซี นะนี่ ดูฐานนะเนี่ยแทบจะเป็นวงกลมเลยนะครับเนี่ย มีความยุบนะฮะ นี่ นะ คลาสสิกนะสำหรับพิมพ์นี้นะครับผมน่ารักน่าใช้มากนะฮะ องค์เล็กๆกำลังดี น่ารักน่าใช้น่าเลี่ยมทอง นะครับนี่ ไม่เปลืองทองเลยเลี่ยมไม่เปลืองทองนะ หนักประมาณหนึ่งบาทได้นะครับสำหรับห้วยเขนพิมพ์ต้อนี้นะ นะครับผมเปิดที่ สี่พัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะเปิด สี่พัน บาทนะครับมีใจเท่าไหร่อะไรยังไงก็มาต่อกันได้เลยนะฮะสำหรับพระ ฟอร์มนี้นะครับผมนะฮะ นี่ก็ถือว่าเริ่มพระใหม่แล้วนะเพราะนี่ยังไม่ได้ลงนะครับผม นี่หลังจากนั้นก็มาดูพระของป่าท่านนี้นะครับผม ป่าที่บอกว่า ไม่เคยซื้อไม่เคยขายพระเลยในชีวิตนี้นะครับผมเพิ่งจะขายผมเนี่ยครั้งแรกในชีวิตนะเมื่อวานนี้นะครับผม ทนการอ้อนไม่ไหวนะฮะมาดู อ่าอันนี้กันก่อนนะครับที่มาแปลกมากนะเขาเขาก็รู้แหละว่าเป็นหลวงพ่ออิ่มแต่เเขาบอกว่า คนที่ได้มาเนี่ย ได้มาจากแถวแถวเขต บางคลานนะเขตบางคลานเลยนะครับเนี่ยฮะ ก็อาจจะนะผัดเปลี่ยนมือกันมาแลกเปลี่ยนกันมาแหละนะครับผมนะฮะ เนี่ยนะครับแต่อย่างที่บอกว่า ผมเคยเล่าไปนานแล้วนะที่ว่า ช่างหล่อพระเนี่ย นะตระกูลหล่อพระของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาเนี่ย ก็หล่อให้หลวงปู่ศุขด้วยนะ อ่านะตามตามที่ผมสืบทราบข้อมูลนะเคยดูใน Google อะไรเงี้ยนะครับ ช่างหล่อที่หล่อให้ หลวงปู่ศุขด้วยนะครับ แล้วก็ ในตระกูลพระจะมีพระในตระกูลของหลวงพ่อเงินเนี่ยที่ว่าเป็นที่เรียกเป็นหลวงพ่อเงินเนี่ยจะเป็นพระสังฆจายนะครับพระฤาษีพระอุปคุตเนี่ย นะครับ อ่าที่ว่าเรียกกันหลวงพ่อเงินที่ว่ามีตัวนะอะไรนะเขาก็สันนิษฐานว่าเป็นพระในตระกูลเดียวกับ หลวงพ่ออิ่ม อ่า อ่าช่างช่างหล่อนะในตระกูลหลวงพ่ออิ่มนะศิลปะจากยันต์ต่างๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกอะว่าหลวงปู่ศุขกับหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านก็เป็นเรียกว่าเป็นศิษย์เป็นอาจารย์เป็นพระสหธรรมิกกันนะครับผมอันเนี้ย ก็ไม่แปลกนะที่พระ พิมพ์เนี่ยของหลวงพ่ออิ่มเนี่ยจะมาตกอยู่ แถวแถวบางคลานอะไรประมาณนี้นะครับผมคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาเข้าใจว่าเป็นหลวงพ่อเงินกันเลยนะฮะก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ก็อาจจะ ถ้าทันกันก็อาจจะ มีการเอามาให้ปลุกเสกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมนะฮะ ไม่แน่ใจนะต้องไปดูนั่นอีกทีนึงนะครับผมอันนี้เราออกตัวก่อนนะผมพูดในเชิงวิเคราะห์สันนิษฐานนะ เอฟ ซี นะครับนะเดี๋ยวจะ เข้าใจผิดกันไปยกใหญ่นะเราข้อมูลเนี่ยเราเกิดไม่ทันนะครับ เอฟ ซี นะข้อมูลเราเกิดไม่ทันนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ เรียกว่ามาตรฐานแบบต้นๆของหลวงพ่ออิ่มเขาเลยล่ะพิมพ์นี้นะครับพ่ออิ่มวัดหัวเขานะฮะพระอุปคุตพิมพ์นี้นะ อันนี้จัดจ้านน่ารักน่าใช้อย่างนี้นะผมเปิดที่ สามพัน บาทอ่านะฮะไม่แพงนะครับสำหรับพระที่แท้ดูง่ายๆสบายตามีที่มาที่ไปอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ สามพัน บาทนะครับ อีกหนึ่งรายการอันนี้แปลกมากนะเขาบอก จำไม่ได้ได้มายังไงนะ เนี่ยอันเนี้ย นะครับผม เนี่ย เป็นพระปิดตานี่ดูเหมือนตอนแรกเนี่ยผมนึกว่า เป็นอะไรเหมือนเป็นพระปิดตาสองหน้านะ เป็นเจ้าพระผงก็ไม่ใช่นั่นก็ไม่ใช่นะ เหมือนออกเหมือนคล้ายๆเหมือน จะเป็นเรซินอ่ะอ่านะผมดูนั่นไว้เลยนะฮะแต่ที่แปลกประหลาด มหัศจรรย์มากเลยคือ เป็นพระปิดตาที่ดูด เหล็กนะเป็นเหมือนแม่เหล็กนะดูดเหล็กติดเนี่ยนี่เนี่ยผมนั่นไว้เลยนะ เอฟ ซี นะเนี่ย นี่อันนี้เป็นกล่องเหล็กนะฮะเอานี่นะโอ้โหไวมากเลยเนี่ยฮะนี่ อ่า นี่ นี่นะ นี่ นี่นะครับผมไม่หล่นนะครับผม นี่นะ นี่ดูดแม่เหล็กติดนะครับ เอฟ ซี นี่นะ นี่ อ่าถ้าตรงก้นอาจจะไม่เท่าไหร่นะนี่ ตรงตรงกลางนี่อาจจะเป๊ะเลยนะนี่ นี่ ไม่รู้จะเป็นเหมือนแร่เหล็กไหลแร่เหล็กน้ำพีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาผสมอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมนะฮะถือว่าแปลกมากนะแปลกมากเลยหรือจะเป็น แร่บางไผ่อะไร ไม่รู้นะ เอฟ ซี นะ ขอบอกเลยว่าแต่ว่าเป็นพระแท้แน่นอนแหละนะครับเป็นพระพิมพ์ปิดตาสองหน้าเนี่ยนะครับ ไม่เคย ได้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแล้วสภาพก็เก่ามากนะครับผม นี่ไม่การันตีว่าเป็นเนื้ออะไรนะแต่เขาดูดแม่เหล็กติดนะดูดเป็นเหมือนแม่เหล็กนะดูดเหล็กติดเลยนะครับ เอฟ ซี นะนี่นั่นกันอีกทีหนึ่งย้ำกันอีกทีเนี่ยนะเนี่ย นี่นะฮะนี่ นะครับเนี่ย น่ารักมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเกจิไหนหรืออะไรยังไงมีความเก่านะมีความเก่านะครับเนี่ย เก่ามากๆแหละนะครับ เอาเท่าไหร่กันดีนะฮะของแปลกๆอย่างนี้นะฮะเอาไป สามพัน นะครับผม สามพัน บาทนะครับผม เนี่ย เออนะ ป๋าบอกไม่เล่นพระนะครับผมแต่ก็แบบของแปลกๆอะไรแกก็คือเยอะมากนะแต่ แกก็ไม่ได้แบบว่าเรียกร้องราคาแต่ผมจะไปให้ป๋าแกถูกเนี่ย มันก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้เข้าบ้านเขาอีกนะ เดี๋ยวไม่ได้อีกนะป๋าชมอยู่ป๋าชมทุกคลิปนะป๋าชมทุกคลิปนะครับผมจริงๆแกตั้งใจ บ้านผมแกอยากจะแลกมากกว่านะเอาแกบอกไม่ซื้อไม่ขายแต่ผมไม่มีอ่ะผมไม่มีพระที่ ขายหมดแล้วนะครับผมแกก็ไม่ทักมาด้วยว่าจะอยากได้อะไรชอบอะไรนะครับผมแกก็ชอบหลวงพ่อเงินนั่นแหละนะแต่พระองค์ที่แกชอบอะไรแต่ละอย่างเนี่ยก็นั่นไปแล้วด้วยนะครับผมขายไปแล้วนะครับผมอ่ะชิ้นที่สามของป่านะครับ องค์นี้เลยอันนี้เลยนะครับเป็น ตะกรุด เป็นตะกรุดกระดูกแร้งหรือกระดูกห่านหรืออะไรสักอย่างนะผมไม่กล้านั่นเลยนะครับผมนี่ฮะ อันนี้เป็นของตกทอดเลยนะแกบอกนะ คือ จำความได้ก็ เห็นเลยอะนะครับไม่รู้ว่านั่นหรือเปล่านะฮะเนี่ยก็ป่าแกบอกอย่างนี้ผมก็บอกอย่างนี้แหละฮะจะเป็นของหลวงพ่อไปนะวัดท่าหลวงหรือเปล่านะที่ว่าทำนะแบบนี้นะครับผมผมไม่แน่ใจนะตะกรุดกระดูก แรงกระดูกอินทรีย์กระดูกห่านอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ย เนี่ย หรือจะเป็นหลวงพ่อรุ่นนะ พ่อรุ่นท่านอยู่จังหวัดไหนนะครับมาอยู่กับป่าแกได้ไงนะผมก็ไม่อยากนั่นหรอกนะเพราะว่าแกบอกมาอย่างนี้นะครับผมเนี่ยแต่เก่าอภิมหาเก่าแหละนะครับผมเนี่ยฮะดูขี้ยงขี้ยุงดิ เอฟ ซี นะ เต็มไปหมดนะขี้ยุงขี้มดตดยุงเนี่ยนะฮะ เก็บนะของตกทอดนะครับผม นะ เนี่ย นะครับคือหลายๆอย่างนี่ขัดแย้งนะขัดแย้งนะอันนี้นี่ผมผมบอกป๋าแล้วว่าเดี๋ยวผมจะขอนำเสนอในมุมมองเพราะผมก็คุยกับป๋าไปแล้วว่าเออมันแปลกนะเอาอย่างเช่นอันเนี้ย แกบอกแกได้มาจาก คนบางคลานได้มาเรียกว่าหลายสิบปีแล้วนะแล้วเจ้าของเดิมเนี่ยแทบจะบอกว่าเออเฮ้ย มันเป็นหลวงพ่อเงินอะเอาง่ายๆนะครับ เอฟ ซี นะแล้วก็อย่างเงี้ย มาอย่างไงนะถ้าเป็นจังหวัดพิจิตรนะก็คือหลวงพ่อไป อ่าหลวงพ่อไป วัดท่าหลวงอะนะฮะว่าไปนี่ เพราะว่าปาฏิหาริย์นะฮะ ตามประวัติของท่านนี่คนเล่าขานนี่บอกว่าท่านนั่งอยู่นะ แบบเขาเรียกว่าเข้าฌานอยู่เนี่ยนะ ลอยจากเขาเรียกว่าจากจากกุฏิท่านเนี่ยไปโบสถ์หรือจากโบสถ์ไปเข้ากุฏินี่แหละนะเข้าหน้าต่างคนเห็นนะมีคนเห็นนะ นะตามประวัตินะเนี่ยนะครับผมนี่ มันเป็นกระดูกนะ เอฟ ซี นะครับเนี่ยไม่ใช่เรซินนะ นี่นะครับเก่ามากนะ เก่าจริงขี้มดตดยุงแล้วก็จานก็อย่างเงี้ยเต็มเลยนะครับผมแต่อันนี้ก็ไม่การันตีนะว่าเป็นหลวงพ่อไปหลวงพ่ออะไรหรือเปล่านะเท่าที่ทราบก็มีหลวงพ่อลุ่นอีกนะฮะ หลวงพ่อลุ่น จังหวัดไหนไม่รู้นะ นี่ฮะ เก่าแท้เนี่ยแหละนะจะเป็นเกจิไหนก็ไม่รู้นะครับผม อันนี้เปิดเท่าไหร่ดีล่ะครับเนี่ย อือหือนะ ของ เข้มขังคลาสสิกมีค่าแบบนี้นะครับผม ผมเปิด สี่พัน แล้วกันนะเปิด สี่พัน นะมีใจเท่าไหร่อะไรยังไงก็ว่ากันมานะครับ เอฟ ซี นะมีใจก็ว่ากันมานะครับอ่า อ่า แล้วก็ไปดูอ้าวเหรียญนี่คือไฮไลท์เลยนะที่ผมชอบมากนะอันนี้เป็นมรดกตกทอดของแกเหมือนกันนะครับผม นะฮะเหรียญหลวงพ่อเพชรกับเหรียญเอ่อ วัดพระพุทธบาทเขาลวกนะเป็นบ้านๆเลยอันนี้แกจำได้บอกสมัย เอ่อแกเป็นวัยรุ่นเนี่ยแกเคยคล้องอยู่ช่วงหนึ่งนะคล้องไปเปื่อยนี่แหละนะ แต่ก็ แบบคล้องไปเปื่อยแกบอกว่า หนักๆเข้าเนี่ย คอแกแดงนะตรงจุดที่สัมผัสกับองค์องค์พระเนี่ยเหมือนกับนะเออผมผมนึกภาพออกนะตอนเด็กๆเนี่ยเคยคล้องพระเหรียญแล้วคือเหมือนกับว่า พอถูกสัมผัสเนื้อแล้วมันคันๆอ่ะจะแดงๆอ่ะนะครับสินะก็เลยไม่ไม่นั่นแล้วก็ไม่ได้คล้องแล้วก็ ถอดเก็บไว้นะครับผมนะฮะอันนี้เป็นเหรียญ พระพุทธบาทเขาลวกจังหวัดพิจิตรนะ เนี่ยนะฮะ เนี่ยถ้า เอฟ ซี นะเคยติดตามพระพวก เหรียญหลวงพ่อเตียงอะไรพวกนี้นะเนี่ยยันเนี่ย เหมือนหลังยันหลวงพ่อเตียงประมาณปีสองพันห้าร้อยมากเลยนะแล้วเหรียญนี้เขาก็ ปีสองพันห้าร้อยนะ ใน ในอะไรเนี่ย พุทธอะไรเนี่ยโอ้โหนะจำไม่ได้นะครับผมที่ระลึกใน โอ้อ่านไม่ออกนะสภาพเหรียญอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับ อ่า เป็นเหรียญยุคใกล้เคียงกันนะครับเหรียญนี้ประมาณช่วงเขาบอกว่าประมาณภูมิขบิมเนี่ยประมาณเป็นเหรียญรุ่นสองของ หลวงพ่อเพชรเนี่ยเป็นเหรียญรุ่นสองของหลวงพ่อเพชรนะเหรียญรุ่นแรกเนี่ยก็เป็นเหรียญเสมา นะครับเป็นเหรียญเสมาสองสี่เจ็ดกว่านะไม่แน่ใจนะแต่อันนี้ประมาณสองสี่หลังแล้วนะประมาณอยู่ระหว่างสองสี่เจ็ดกว่าถึงสองไม่เกินสองสี่แปดห้าที่เขาว่ากันนะนะเหรียญนี้นะครับนะฮะพ่อเพชรภูมิขบิมเนี่ย นะครับผม นะ มาดูเหรียญนี้ก่อนนะครับนะ ปีสองพันห้าร้อยนะดูขอบเหรียญที่เป็นไงนี่เป็นเหรียญปั๊มนะไม่ใช่เหรียญเขาบอกเหรียญปั๊มขาดนะ เหรียญปั๊มนะครับนี่ นะครับเหรียญปั๊มนะแต่นี้เขาแบบใช้ช้ำนะใช้ช้ำก็อาจจะดูนั่นหน่อยนะครับผม เนี่ยเหรียญปั๊มนะครับนะ นี่ นะ นี่ สองพันห้าร้อยนะครับเนี่ยมีเลขชัดเจนเลยนะ สองพันห้าร้อยนะฮะ เดี๋ยวนี้เอา สองพันห้าร้อยแล้วกันนะผมไม่รู้หรอกเขาเล่นกันเท่าไหร่ไม่เกิดมาไม่เคยเห็นนะ <laughs> เกิดมาไม่เคยเห็นนะครับผม เนี่ยเกิดมาไม่เคยเห็น สองพันห้าร้อย นะครับผมแต่เหรียญเนี้ยเขานิยมเล่นกัน นะครับนะฮะหรือเท่าที่รู้เนี่ยมีหลายหลายท่าน คนรุ่นเก่าเนี่ยบอกว่าเขามีสองบล็อกนะครับผมแต่ถ้าที่รู้เนี่ย กระแสที่ออกมาเนี่ยนะครับที่ยังสับสนกันอยู่เนี่ยเหรียญเนี่ยขอบเหรียญมีสองแบบนะแบบปั๊มขาด ปั๊มแบบปั๊มเหรียญปั๊มเลยกับ เหรียญแบบขอบเรียบนะหรือจะเรียกว่าขอบกระบอกอะไรเนี่ยก็ นะน่าจะประมาณนั้นนะที่เขานั่นกันนะครับผมนี่ แต่อันนี้เป็นเหรียญปั๊มปั๊มแบบปั๊มขาดนะครับเนี่ยตีดูนะครับ สามารถหาข้อมูลข้อมูลนั่นได้นะครับอันนี้เป็นเหรียญปั๊มขาด เนี่ยเป็นเหรียญปั๊มปั๊มแบบไม่ได้แบบขอบกระบอกหรือขอบเลื่อยนะ นี่นะครับ เอฟ ซี นะฮะนี่ดูขอบก่อนนี่ด้านหลังนะครับนะ ผมก็เคยซื้อขายอยู่นะผมก็ซื้ออยู่ขายอยู่พิมพ์นี้แหละนะครับแต่ก่อนเนี่ยแต่ก็ขายได้ไม่แพงนะขายได้ไม่แพงก็เรียกว่าหลักพันต้นต้นกลางๆอะไรเงี้ยนะครับสำหรับมือเรานะครับผมนี่ฮะ เนี่ยเหรียญนี้ก็ยังถือว่ายังคมชัดอยู่นะ ยังคมชัดอยู่นะแล้วเนี่ยมีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกผมนะให้ดูเนี่ยตรงจุดนะ จุดนี้ นะ เนี่ยเส้นเกินตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับผมเนี่ย นะสำหรับในส่วนตัวที่ผมเคยขายเขาบอกว่า ถ้ามีตรงนี้เนี่ยคือเก๊เนี่ยมันจะจะไม่ติดเลยจะเลือนลางมากตรงจุดนี้ นะครับนะเนี่ยสำหรับบล็อกนี้นะผมไม่แน่ใจว่าเขามีกี่บล็อกนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับผม แล้วก็ส่วนอย่างอื่นก็นี่ฮะพวกรอย เส้นแตกตามมืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็อะไรคำว่าหลวงพ่อเพชรพิจิตรเนี่ยก็ต้องแบบ คมเลยนะต้องคมเลยเหมือนกับเหมือนเป็นแท่งขึ้นมาเลยนะฮะนี่นะครับเนี่ยยังมีรอยแตกนะ เส้นตรงนี้นะครับผม ขอบนี่ฮะ แบบนี้นะครับนี่ ฮะ เขาเป็นขอบปั๊มนะเป็นขอบปั๊มนะเนี่ย เท่าที่ผมเคยได้มาจริงๆไอ้ขอบที่บอก คือกระแสเนี่ยเขาบอกว่ามีขอบเนี่ยมีสองแบบก็อาจจะเป็น นะถ้าให้ผมเดานะ อาจจะสร้างสองวาระอะไรประมาณนี้นะแต่วาระใกล้ๆเคียงกัน นะครับเป็นไปได้มีความเป็นไปได้ นะครับนะฮะ เพราะขอบเนี่ยเท่าที่ว่าเคยดูหนังสือดูอะไรเนี่ย บอกมีสองแบบคือขอบกระบอกกับขอบ ปั๊มนะ ไม่แน่ใจกระบวนการแต่ก่อนว่าเอ้ยทำไมถ้าเกิดเขาทำขอบปั๊มแล้วทำไมจะมีขอบกระบอกอีกอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เอฟ ซี นะเราไม่ได้รู้ลึกเรื่องเหรียญอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่พิมพ์นี้แหละที่ผม ขายอยู่ประจำนะนะผมจะจำเนี่ยจุดตรงนี้เลยนะผมจะไม่ดูตรงจุดอื่นเลยนะ ถ้าผมไปดูส่องดูเหรียญนี้นะผมจะดูตรงนี้อย่างเดียวนะครับเนี่ยเขาจะมีตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยเป็นเส้นเกินๆขึ้นมาตรงนี้นะครับผมนะฮะเนี่ย นะครับแล้วดูความคมชัดดูความเก่าของเหรียญด้วยนะแล้วก็ดูตรงนี้จะเอียงเหรียญดูตรงนี้นะเส้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยแตกๆตรงนี้เนี่ย เนี่ยที่พื้นเหรียญเนี่ยนะครับ เนี่ย แค่นี้แหละที่ผมดู นะครับ เอฟ ซี แล้วก็ดูความเก่าความคมชัดนะครับนะอันนี้แล้วแต่ความคิดเห็นของใครนะ แต่ข้อมูลเนี่ยเขามีจริงๆนะเขาลงหนังสือว่ามีขอบ ถ้าเรื่องขอบนะ มีขอบอยู่ สองแบบขอบตัดแบบกระบอกกับขอบปั๊มนะครับผมอย่าง เอฟ ซี ก็ไปเสิร์ชหาข้อมูลใน อ่า Google ในอะไรพวกนี้เพิ่มเติมได้นะ อ่าเพิ่มเติมได้นะครับก็อย่าอย่าอย่าเชื่อผมนะแล้วผมก็บอกได้เลยว่า ไอสิ่งที่ผมบอกเนี่ยเป็นวิจารควรใช้วิจารณวิจารณญาณนะครับนะฮะอันนี้ผมบอกในแนวความคิดของผมเฉยๆนะฮะสำหรับเหรียญนี้นะที่ผมขายเนี่ย ขายอยู่เนี่ย คือผมขายพิมพ์นี้แบบนี้นะครับผมส่วนคนอื่นจะอะไรยังไงเนี่ยคือก็เรื่องหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะฮะ หมดหรือยังนะครับ เอฟ ซี อ่ะเปิดราคาไปยังเหรียญนี้ ผม ขอเปิดราคาที่ หกพัน นะ หกพัน บาทนะราคานี้ อ่ะผมขออนุญาตเลยว่าขออนุญาตขายจบเลยนะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าบางสิ่งบางอย่างในจุดตำหนิหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยของเหรียญเนี้ย ยังมีความขัดแย้งยังไม่จบกันอยู่นะครับผมขออนุญาตขายราคาแบบนี้ในราคาที่ขายจบเลยนะครับผมนะฮะไม่ไม่มีประกันไม่มีการันตีนะครับคือท่านชอบดูชอบดูใช่นะมีความคิดเหมือนผมนะท่านก็ดูแล้วก็ ซื้อไปนะฮะราคาต่อรองกันได้นะฮะนี่ผมขายเหมือนราคาเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อนเลยนะราคานี้นะครับผมนะฮะ เนี่ย นะครับอ่า นี่นะครับอ่ะดูนะครับ แล้วก็ที่มาที่ไปดีนะครับแต่พิมพ์เนี้ยผมซื้อขายอยู่แล้วเหรียญหลวงพ่อเพชรเนี่ยเหรียญพิมพ์เนี้ย นะถือว่าผมได้ได้ เจอบ่อยแล้วก็ได้ซื้อขายอยู่แล้วนะครับในพิมพ์นี้แต่ก็ไม่ถึงสิบเหรียญ นะไม่ถึงสิบเหรียญตลอดสิบกว่าปียี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง แล้วก็ add ไลน์นะก็ใช้เบอร์นี้ได้เลยนะครับ add ไลน์ก็เบอร์นี้เอาไปที่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับนะฮะหรือว่ากดที่ลิงก์นะครับใต้คลิปนะครับลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก็ add ไลน์มาก็จะไวเลยนะครับนะคุยทางไลน์จะไวที่สุดนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ